สวัสดีครับลองฟังอีกเพลงนะครับนะล่องเรือหารัก บันทึกไว้สนุกสนุกนะครับไว้ฟังเล่นๆนะครับยามว่าง 1 2 3ล่องเรือมาหารัก สักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริง หนึ่งนาง พี่สมสารหารักบ้าน ไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้าง รูปไม่สวยไม่รวยสตัง เชื่อเถิดนางพี่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำ คู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม นอนกลุ่ม แดเดียว ไร คู่เกี่ยวก็เรือเววา หนุ่ม ชาวเรือผิวเนื้อกลาน ลม ทนระทม ระทมน้อยนา จอดท่าไหนสาวไม่ นำพา วาสนา มีน้อยลอยไป ตามเรือ จบแล้วครับครับผมสนุกสนุกนะครับ